สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องพริกหวานสายสล็อตนะคะทุกคน วันนี้พี่ก็จะพามาเล่นเกม Spirit Wonder นะคะ ไปเลยกันเลย หนึ่งพัน ครั้งนะคะ เบ็ดที่ สี่ร้อย ค่ะทุกคน ผีคอยาว <laughs> อ้าวมีกล่องสุ่มค่ะ กล่องสุ่มนะคะ ไม่รู้เรียกอะไรกล่องปริศนา แต่เราเรียกกล่องสุ่มนะคะ บ้านเรากำลังฮิตค่ะ พิมพ์มิพายมาเองปะเนี่ย กล่องสุ่มมาน่ะแม่ ไป โอเค อ้าว มีคูณสอง คูณสาม คูณห้านะคะ อ่ะ กล่อง กล่องมากล่องมาเยอะเลย กล่องก็มา จะเรียกกล่องหรือเรียกกล่อง ไปค่ะ อืม ห้าพันแปด โอเค ทุนเรามีอยู่ที่ สี่หมื่นนะคะ วันนี้เราจะแบบแสนแตกไหมนะ <laughs> หวังให้ไกลไปให้ถึงค่ะทุกคน ไป โอ้ดูใกล้นี้แบบ ปวดตาค่ะทุกคน ตาลายอ่ะ กล่องสุ่มมาแล้ว อ่ะ คูณสอง อ๋อ ถ้าเกิดแบบมันแตกต่อเนื่องอ่ะ เราก็จะได้แบบคูณ คูณ ดับเบิลคูณไปอีกนะคะ อ่ะ คูณห้า อ่ะ คูณห้าไม่ได้ พูดไม่ได้เลย พูดปุ๊บหายเลย คูณสอง อ่ะ มาไหม สปินเราจะมาไหมคะ เย้เคมาค่ะทุกคน ได้เฉยเลย โอเค ไปคูณห้า ยังไง อ่ะ โอเค เรายังได้ free spin นะคะ ไปสิบครั้ง start go <laughs> โอ้ ถ้าคูณสิบห้าก็คือจึ้งเลย ปังเลยค่ะ ไป คูณหกไป อ้า คูณเก้ามาลูก อ่า ไม่มา ทัก ทักไม่ได้เลย ทักมาปุ๊บหายเลยจ้ะ <laughs> อืม ผีคอยาว เผาคอยี <laughs> มั่ว โอ้ย big win ให้ได้ไหมอ่ะ เนาะ big win ปุ๊บก็หืมแสนแตกได้นะเนี่ย ถ้าคูณสิบห้า กล่องสุ่มมาดีนะคะ ไป อืม เท่าไหร่ สามพัน ทุกคน สามพัน ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อ ได้กำไรเท่าไหร่ ห้าพัน สี่ หกพันเหรอ สี่พัน สี่หมื่นอัน ได้กำไร ห้าพันอยู่ ใช่ ยาวๆค่ะ ยาวๆไปเพิ่งสามนาทีเองทุกคน สักสิบนาทีไป เนี่ย สิบนาทีก็แสนแตกแล้วเนาะทุกคน <laughs> พูดไปเรื่อย พลิกเอ้ย อ่ะ มาจิ้งจอกมา ห้าพันสี่ โอเค สี่พัน โอ้ วิน สี่พัน ได้ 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 ได้อยู่ อ่ะ โอเค บิ๊กวิน เท่าไหร่อ่ะ อ่า หมื่น โอเค น่ารักอยู่ ไปค่ะ ต่อเรา ไปต่อ โอเค free spin again ไป สตาร์ทค่ะทุกคน คูณสิบห้าเท่านั้น เราต้องคูณสิบห้าเท่านั้น <laughs> โก้ ของสุ่มมา โอเค อ่ะ คูณหก อ่ะ ไป อ่ะ เจ็ดพัน โอเค โอเค พันสี่ คูณสิบห้าเท่าไหร่ สามพันเก้า โอเค สามพันเก้า again เหรอ หกพัน โอเค ได้ ทุกคนได้ มันได้ทุกคน big win เลย เกมนี้สนุกนะ แล้วถึงจะปวดตาลายตาหน่อยก็ มันพี่ว่ามันแตกง่ายนะคะทุกคน โอเค หมื่นเก้า น่ารักอ่ะ น่ารัก น่ารักอ่ะ ไปค่ะ เจ็ดหมื่นหกแล้วทุกคน ไป ไป อืม ผีคอยาว <laughs> ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ แต่พี่เรียกผีคอยาว มันคอยาวอ่ะ ไป อ่า วิน หกร้อย คูณหกละ อ่ะ สักทีอ่ะ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว เท่าไหร่ โอเค สองหมื่น โอเค ได้ สองหมื่นได้อยู่ ไปต่อค่ะทุกคน อือฮึ มา โอ้ย ร้อยเดียว โอ้ย อ่า เรามีเจ็ดหมื่นห้าแล้วนะทุกคน พูดใหญ่พูดโต โอยโว โอโวย โอยโว เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร โอ้ย ภาษาไทยก็ไม่รอด ภาษาอังกฤษยิ่ง อืม อย่าให้พูดค่ะ ไป กองสุ่มมา หกนาทีแล้วนะคะทุกคน อืม แต่ตอนเนี้ยปวดตาไปหมดแล้วเนี่ย ลายตาแล้วจ้องแบบ พูดถึงไม่ต้องจ้องขนาดนี้ก็ได้ไหม เราต้องดูไกลๆหน่อย ปวดตาจริงต้องซื้อแว่นมาใส่แล้วค่ะทุกคน ปวดตาจริง ใครอยากให้พิกเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะคะ เสียงชัดไหมอะไรชัดไหมพิกก็ เพิ่งหัดลองทำก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ติชมกันได้นะคะทุกคน แต่ใครถ้าอยากใครอยากเล่นเกมแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปเลยที่ Mega Game พี จี Slot นะคะ มีเกมทุกค่ายเลยค่ะทุกคน มีโบนัสมีอะไรเพียบค่ะ ทุกคนเข้าไปแบบลองลองได้เลย แล้วเขาก็มีทดลองให้เราทดลองเล่นด้วยนะคะ อ่า มาจิ้งจอกมาคูณสองมา สามพันหก โอเค ได้อยู่ กล่องสุ่มมาลูก ผีคอยาว <laughs> น้องคอยาว ไม่เรียกผีดีกว่า เรียกน้องดีกว่า เขาจะได้เป็นมิตรกับเรา <laughs> คูณห้ามาลูก ยังไง โบมาจอย โบมาจอย นี่กะยู นี่กะยู มูกะยี อืม ยังไง ยังไงคะทุกคน <laughs> อ่ากล่องสุ่มมาลูก มา เจอา พอเรียกน้องแล้ว <laughs> พอเรียกผีแล้วไม่ขำเลยนะ มาค่ะ โอ้ยพอพอไปถึงคูณห้านี่แบบ ได้น้อยนิดเหลือเกิน ไม่เป็นไร เราทุนเรายังแบบ แข็งแกร่งอยู่นะคะ <laughs> อืม แข็งแกร่งลดมาหกหมื่นเก้า <laughs> ทักไม่ได้ ทักไม่ได้เลยคุณเธอ เอามาค่ะ วินมา มาลูกมา ต้องให้เรียกเท่าไหร่ถึงจะมา ถึงจะมา มา มา <laughs> หรือว่าต้องร้องเพลง <laughs> วันครั้งที่แล้วร้องเพลงนี่มานะคะ แต่เพื่อนบอกว่าอย่าร้องเลยดีกว่า <laughs> ทำไมอ่ะ คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนเหรอคะ มาผีคอยาว เออเรียกน้องดีกว่าต้องเรียกน้องอย่าเรียกผี <laughs> ถ้าเรียกผีเขาไม่มา มาคูณสามมาค่ะ เออสองพันสามนะแม่ ไปค่ะ ปีกะยู มาค่ะ ปีกะยู ไป โอ้ยปวดตา ขอสักแบบบึ้มบั้มทีเดียวแล้วก็จะไปเลย <laughs> ปวดตาแล้ว มา อ่า ทุนเราก็เริ่มแบบว่า ไม่คงที่แล้วนะคะทุกคน <laughs> ขอสักปึ้งปัง แล้วก็พอ ปีกะยู อย่าทิ้งฉันไว้กลางทางนะ <laughs> อุตส่าห์ไปไกลแล้วลดลงมาแล้วทุกคน ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ อย่าร้องเลยดีกว่าเนาะ เห็นคนอื่นร้องเพราะเราก็อยากร้องไง ยังไง สองร้อยสี่สิบ ยังไง หกร้อย ยังไง ห้าร้อย ยังไง ไปค่ะ ดึง โอ้ อุ๊ย จริงป่ะ ห้าหมื่นสี่ โอเค ทุกคน อ่า <laughs> เป้าหมายเราสำเร็จแล้วค่ะทุกคน สำเร็จแล้ว ทุนสี่หมื่น โอเค สำหรับวันนี้พี่ก็น่าจะพอแค่นี้แหละค่ะทุกคน ปวดตาไม่ไหวละ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พิกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พิกด้วย ใครอยากให้พิกเล่นเกมไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ เสียงอะไรเป็นยังไง พี่ควรแก้ไขยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อนๆว่ะ <laughs> ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย see you again.
Balls hanging low.